สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะแม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าอัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ The Death ออกมาหมายถึงว่าความรู้สึกของเขาเจ็บปวดทรมานนะคะ กับการที่จะต้องเงียบ หรือ move on หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เป็นมีประเด็นมีปัญหากันนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ ที่เขารักคุณมากๆ มีพลังงานแห่งความรักรักมากๆเลยค่ะ เป็นความรัก romantic love เป็นรักแท้ เป็นเอ่อ true love ที่ที่ไม่สามารถ move on ได้นะคะ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ค่ะนะ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้เลย เขาแถมยังรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยิ่งเงียบยิ่งจบกันไป ยิ่งรักคุณมากขึ้นในวันนี้นะคะ คุณยังมีอิทธิพลเหนือจิตใจเขามากๆเลยนะคะ คุณยังเป็นคนที่ส่งผลต่อเขามากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกล หรือเขามีปัญหามากๆเอ่อในความสัมพันธ์เขาก็เลยยังไม่ action อะไรก็เลยปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ล่องลอยไปนะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆ เขามีความคิดถึงคุณมากๆ และคุณคือคนเดียวที่เขารู้สึกแบบนี้ รู้สึกรักอย่างแท้จริง ว้าว มีพลังงานแห่งความชื่นชม มีพลังงานแห่งความหลงรัก เขารักและชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าแอบรักหลงไหลได้ปลื้มอยู่เพียงฝ่ายเดียว คุณทำให้เขามีความสุขนะคะ คุณทำให้เขาสดใส เขาเข้ามาส่องคุณทีไรเขามีความสุขทุกที เขาขำ เขายิ้ม เขามีความสุขมากที่ได้เข้ามาส่องคุณ ดูโปรไฟล์ของคุณ ดูเรื่องราวของคุณ และเขาคิดว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุข คุณมีพลังงานบวกๆที่ทำให้เขาและคนอื่นๆมีความสุขด้วยนะคะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากบุก อยากลุยคุณ อยากเข้าหา ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ เขาอยากเข้าหาคุณค่ะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้ว เขาอยากเจอตัวเป็นๆ อยากเดินทางมาหา อยากได้ไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on ไปแล้ว เขาอยากเจอคุณแบบโดยบังเอิญ บังเอิญเจอกัน อุ๊ย มาได้ไง อะไรอย่างงี้นะคะ เออเนี่ยตอนนี้เขาส่องคุณหนักมาก เขาส่องคุณอยู่ เขาอยากรู้ว่าคุณน่ะมีใครแล้วหรือยัง คุณอยู่กับใคร คุณอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า อยู่ได้จริงหรือ โดยที่ไม่มีเขา และเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ในเมื่อคุณไม่ได้มีเขา คุณก็มีความสุขได้ แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ความสุขของคุณหรอ แต่คุณน่ะคือความสุขของเขานะคะ ว้าว ตอนนี้เลยนะคะ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณมากๆ รักคุณที่สุดเลย มันล้นนะคะ ความรักมันล้น มาดูซิว่าถ้าเกิดว่า เขาไม่กล้า action อะไรนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ อืม เหมือนกับเขาไม่กล้า action อะไรนะ แต่แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เขาไม่กล้า action อะไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยว้าว Healing Family Issue ความสัมพันธ์ก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตในครอบครัวของตัวเองและกำลังจะ healing เยียวยาครอบครัวของตัวเองอยู่นะคะ ต่างคนต่างอยู่นะ แต่ก็จะเป็นแบบ อืม แต่เป็นแบบว่าตัดกันไม่ขาดนะคะ ยัง ยังรักและคิดถึงกันอยู่ ยังมี เขาเรียกอะไร มีสื่อสัมผัสถึงกันอยู่นะ คุณกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ แบบรักกันแบบบริสุทธิ์ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน แบบได้มองดูคนรักอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ อืม แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอิสระจาก อ่า ความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ก็เลยเหมือนแบบว่าเขาคิดว่าเขาอะรักคุณข้างเดียว ก็ทั้งคู่นั่นแหละค่ะ เป็นแบบแอบรักแอบชอบกันอย่างนี้นะคะ ก็ยังแอบรักแอบชอบกันอยู่ ยังแอบมองกันอยู่นะคะ แต่สามารถที่จะรอคอยกันได้นะคะ ปลอดภัยที่จะรักรอคอยกันได้ความรักนี้จะสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องรอก่อนนะ นี่ไงคะ คุณโซเมตออกมา คุณคือคู่รักที่แท้ทรูนะคะ เป็นรักแท้ เป็นรักที่ไม่ได้ต้องการหวังสิ่งใดตอบแทน เป็นรักไร้เงื่อนไข คุณรักกันค่ะ และก็จะรักกันตลอดไป แต่ในกายภาพก็คือยัง ยังไม่ได้มาบรรจบกันนะคะ อืม เร็วๆนี้แหละ เขาจะเข้าหาคุณนะ นะ เขาจะเข้าหาคุณค่ะ อืม เหมือนกับว่าอาจจะเข้าหาคุณใน ใน ในทางที่แบบสื่อโซเชียล เหมือนกับโพสต์ โพสต์อะไรให้คุณได้รับรู้นะคะ หรือทักหาคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือไม่งั้นก็จะคุยกันทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็คือสื่อถึงกันได้ในความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกอย่างไรคุณก็รู้สึกแบบนั้น คุณก็สังเกตดูว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกอะไรที่แบบกระทันหันนั่นแหละคือความรู้สึกของเขานะ เขามีข้อความฝากถึงคุณค่ะ ไหนดูข้อความนะคะ ข้อความฝากถึงคุณ อื้อหือ เขามีข้อความฝากถึงคุณนะจ๊ะ ว่าอะไรเอ่ย สับก่อนเนาะ จะได้แบบละเอียดละเอียดแล้วก็แม่นยำที่สุด อุ๊ย ฉันมีสิ่งดีๆมาให้เธอ การเปลี่ยนแปลงแห่งรัก ฉันจะทำให้ความรักนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ไม่อยากได้อะไรเลยนอกจากหัวใจของเธอ เขารักคุณจริงๆ และเขาอะอยากให้คุณรักเขาเหมือนอย่างที่เขารักคุณนะคะ อืม ของขวัญจากฟ้า คุณคือของขวัญของเขาจริงๆนะคะ อ่ะ เสียงเริ่มหายนะคะ เสียงไม่ดีแล้ว คุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันนะ นี่สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณ ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี